สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับบังแรกแหกหมานครับถวายยะปู นะครับเป็นของเสียขวัญสเตนเลสนะครับ ธงเขียวโบกสะบัด สามสองหนึ่ง ไป บังแรกแหกหมานแล้วครับพี่น้องครับ เป็นจุดกันนวลนะครับ ไปได้สุดๆของเพื่อนไฟ โบกครับบังนี่มันเป็นไฟโบก จุดไล่งัวครับ เอาต่อครับต่อต่อต่อตัวนี้บังไฟโบกครับเอา จุดเลยครับ สามสอง มือเก้าครับมืออันเก้าครับมังหันแตกไปแล้ว
เอาเรื่องแตกอยู่ล่ะ
เจยคือกันครับไปได้สุดๆครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ถนอมฟาร์มบุญล้อมทวีทรัพย์แล้วครับ อยู่บนฐานเป็นของนครห้วยทับจุดถวาย ดอนปูตาครับดอนปูตา
ย่าปูจุดไหนย่าปู
สบายเนี่ยปูครับนี่ครับ
กูละไปหาเงี้ยกูมึง
บรรยากาศหน้าดอนปูตาครับตอนนี้ครับ เออ ตัวนี้เป็นนครห้วยทับนะครับอยู่บนฐานนะครับแต่งตรงชง แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ ถวายปูตานะครับ บรรยากาศสดๆครับตอนนี้ครับ อยู่บนฐานเป็นนครห้วยทับนะครับ ท่อสองนะครับ
ยกสองตัดไม่ การพร้อมแล้วกรรมการพร้อมแล้ว
พี่เลี้ยงถอยลงจากฐานนะครับ เช็คความพร้อม ด้านซ้ายด้านขวาปลอดภัยครับ
โอ้จุดจุดจับจำเลย
ธงเขียวบกสะบัดสาม
หนึ่ง สอง
เอานะครับซ้ายขวาปลอดภัย สาม สองหนึ่งไป ไปได้สุดๆล่ำครับล่ำนิดๆสะบัดบอ
โอ้ยไม่เห็นเว้ย
โอ้
นั่นน่ะเขาเห็นอยู่ตอนนี้
บังไฟสู่ข้อนิดนึงครับไปแล้วครับ ลาก
ข้อดีเลย
ผมนุ่มมีหนึ่งไฟนี่ เลี้ยวสีขาวขาวนี่
มันเห็นแล้วเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมแล้ว
ที่ลงนี่
เห็นเห็น
นี่นี่ยกสีฟ้านี่เบาเบาแล้ว
พี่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 เห็นเห็นเหลี่ยม
ชัดเจนแล้วคุณ ตามเขา ฟ้า เอา พี่พี่ขาวแล้วพี่
ขาวแล้ว
พี่พี่
หัวจม
ไปหัวจม
นี่ไฟนี่พ่อนี่นี่นี่
เนี่ยไปที่กรมศึกษาเนี่ยไปที่กรมศึกษา
ไอ้กี่เมฆลงมานี่นี่เหลี่ยมแล้วนี่เออนี่
นี่นี่เอา
น้องมาพ่นครับ หมดแล้ว บังแล้ว
เออพี่รับหรอ
ไฟบังแล้ว
บังไฟบังเมื่อกี้นะครับร้อยแปดสิบสามครับ ร้อยแปดสิบสาม
หาเลยหาเลยหาเลยเนี่ย
บังแรกผ่านไปครับบังที่สองครับอยู่บนฐาน อยู่บนฐานนะครับ เป็นของหจกนาวินนะครับเมื่อกี้นครห้วยทับผ่านไปนะครับหจกนาวินนะครับบังที่สองนะครับจุดถวายปูตาครับอยู่ดอนปูตา พี่เลี้ยงถอยลงจากฐาน บอกเจ้าที่เจ้าฐาน บางนี่นะครับ ขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้ได้หลาย สาม เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งเด้อราคาอะไรกัน ระวังสามสองหนึ่งไป ระดับการเดินทางสะดุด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  ไป สุดๆครับ
เรียบเลยนี่ไฟเหลียบถอดแล้ว นี่ไฟนี่
โอ้เบาไหมวะ
โอ้ยเบาแห้งบ้างนี่เบาแห้ง นี่ไฟเหลี่ยมลงมาเลย
มองไฟเบาซะเหลือเกินนะครับ
ไอ้พี่ นี่นี่นี่
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว กะอย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง